หย่าก็ไม่ได้คบกันต่อไป ห้ามเลิก
ทะเลาะอะไรกันฮะ เสียงดังเชียว
ก็ยังคงรอใครสักคนเดินเข้ามา ก็ยังคงไม่มีใครสักคนที่
เวลากินข้าวกับเพื่อน มันก็จะทำให้แบบบรรยากาศในการกินข้าวมันสนุกสนานมาก เวลาทานไอศครีม มันจะแบบ เสียวฟันมัน จี๊ดไม่ทานต่อแล้วค่ะ วางช้อนเลย ชีวิตไม่มีความสุขไปชั่วขณะ
ผู้ที่มีความรู้สึกเสียวฟันไม่ต้องทนเสียวฟันอีกต่อไป ใช้เซนโซไดน์ทุกวันวันละ2 ครั้ง ช่วยลดความรู้สึกเสียวฟันได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ตอนนี้ไอศครีมน่ะบอกเพื่อนเลยว่าสั่งมาเลยค่ะ เต็มที่เดี๋ยวเลี้ยง
ไก่จ้อซีพี ถึงรถถึงเครื่อง ถึง 25
พฤษภาคม
นี้ทำไมอ่ะ
ก็ไก่จ้อซีพีเขาลดราคาพิเศษแค่ 25 บาท ถึง 25 พฤษภาคมนี้
ที่ไหนนะ
ที่เซเว่นอีเลฟเว่นไง
อ๋อ
ทุกคนยังรอกินข้าวของคุณอยู่ สู้เถอะครับ
คูโบต้าขอช่วยอีกแรงครับ
ให้แรงใจช่วยเงินดาวน์ 20,000 บาท พิเศษผ่อน 0% นานสูงสุด 24 เดือน ขยายเวลาถึง 31 พฤษภาคมนี้
ทำงานทั้งวัน ลา อ่ะ ดีน่ากาบาผสมจมูกข้าวญี่ปุ่น รวม 3 ประโยชน์จากวิตามิน B12 ซึ่งมีส่วนช่วยในการทำงานของระบบประสาทและสมองกาบาและโอเมก้า 369 ดีน่ากาบาโฉมใหม่ สดชื่น
สไลด์ถุงเดียวด้วยพลังเทียบเท่ามะนาวกว่า 100 ลูก สามารถล้างจานแล้วนำมาเรียง จนสร้างสถิติใหม่ถึง 4,800 ใบ สไลด์เพียงถุงเดียวล้างจานได้มากจนคว้าสถิติโลก
Happy โหมดไหนก็หมุนได้ 360 องศา รองเท้านักเรียน
แปรง blush on ใหม่เหรอ ฮะ ทำไมผมมินนุ่มเหมือนแปรง blush on เลยอะแล้วผมเปลี่ยนทรงบ่อยอย่างฉันล่ะ
ต้องนวดนวดนวดด้วยซันซิลมินนวดทุกครั้งหลังสระช่วยบำรุงถึงปลายผม ให้ผมที่ดูแห้งเสียกลับนุ่มลื่น หลังใช้แค่ 5 ครั้ง อยากมีผมนุ่มเหมือนแปรง blush on แบบพวกเรา ก็ต้องนวดนวดหลังสระด้วยซันซิล ร่วมคิดค้นโดยโทมัสทอง
มหัศจรรย์รูปทรงสามเหลี่ยม นวัตกรรมซัมซุง Triangle ใหม่ เพื่อเพิ่มพลังลมเข้าออก เย็นไกล เย็นทั่วถึงกว่า เครื่องปรับอากาศซัมซุง Triangle ที่สุดของนวัตกรรมความเย็น
ผู้หญิงนับล้านเทใจให้พอนส์บีบีครีมเพียงหนึ่งให้มากถึง 3 ช่วยบำรุงด้วย Whitening Essence เข้มข้น ปกปิดจุดด่างดำ ปกป้องด้วย SPF 30 ผิวดูกระจ่างใสพอนส์บีบีครีมมี 2 เฉดสี ลองเลย
กิบดื่มกาแฟเนี่ยจะกิบ
ไม้หนึ่งค่ะ
5 บาท แล้วถ้าบ่ายดื่มอีก ดื่มดื่มกาแฟ Coffee Plus จาก Nature Gift
นักเรียนใหม่เหรอ ไปเล่นด้วยกันสิ
แต่รองเท้าใหม่
งั้นแม่ประเดิมให้เอง
ฮะ
ไปเลยลูก ถ้าการเลอะจะทำให้ลูกได้เรียนรู้ งั้นลุยให้สุด เลอะให้สุดเลยลูก ด้วยพลังของ Breeze Excel สักครั้งแรกก็ขจัดคราบหนักง่ายใน1 นาที เรื่องเลอะเรื่องเล็ก Breeze Excel คราบหนักขจัดได้ใน1 นาที
วันนี้ซื้อ Samsung Galaxy S5 จาก dtac แถมเน็ตเพิ่มฟรี 1 กิกทุกเดือนตลอดอายุการใช้งาน รีบหน่อยที่ dtac นะคะ
งานมั่นเก๊ๆเนี่ยหมายความว่าไง ก็ไม่ถามคุณวีด้าเขาเองสิถ้าไม่อยากมั่นผมไม่ต้องมั่น
สะใจคุณแล้วใช่ไหม
ไฟรักเพลิงแค้น คืนพรุ่งนี้ 20:15 น.
รับไป 20,000 บาทสี่สาวซัมเมอร์ครับ
น่าจะถึงบ้านดึก
ทำไมอ่ะ
เพราะว่ากว่าจะเดินออกจากหัวใจพี่อีกยาว ขอดูรูปโปรไฟล์ตอนเด็กก่อน
เฮ้ย
เล่นกับพี่จอย
เซ็งฮะ
ฮะแกชอบผู้หญิงแก่ไม่ใช่เหรอ
ที่ผมเขินเพราะว่าส่วนใหญ่เขาเรียกผมว่าพี่ชาย
พี่มิกเขาอธิษฐาน ขอให้ได้แต่งงานเขาโยนทีเดียวเข้าเลย
ถ้าโยนไม่เข้าอ่ะ
ก็ไม่ใช่ไง
จบเลย
แรงกว่านี้
แล้วเราจะไปหาเงินที่ไหนมาซ่อมเนี่ย
Promise ให้ Promise ให้เร็วให้คุณให้กู้ Promise 1751